สวัสดีครับ 5 Minute Practice วันนี้อยากลองฝึกอะไรแปลกๆดู เพราะว่าพอดีนั่งดูหนังเนาะแล้วก็นั่งเล่นไปแล้วก็ลองคิดว่าเดี๋ยวลองเล่น harmonic ดูนะครับว่า ถ้าเล่น harmonic เนี่ย มันต้องใช้น้ำหนักนิ้วที่เบากว่าการกดปกติอีกนะแล้วก็แต่ว่าต้องดีดแรงนะเพื่อที่จะ เค้นเอาเสียง harmonic ตัวนี้ออกมา ซึ่งผมคิดว่ามัน contrast กันนะฮะมันแตกต่างกันคือนิ้วชี้นิ้วที่กดเนี่ยต้องออกแรงเบามากนะฮะเบามาก ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยอะไรบางอย่างได้ แต่ก็ไม่รู้นะช่วยอะไรนะครับ แต่ว่าจะลองฝึกดูนะครับ 5 นาทีโดยที่ไม่เปิด metronome นะครับ จะเล่นจนกว่าจะหมด 5 นาทีนั่งแตะไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับลองดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะโอเคไปกันเลยนะครับ
Finished. Now visit www.tabguitarlessons.com.
โอ้โห ลืมสับปิกอัพนะครับใช้ตัวหน้านะครับผมเลยว่าทำไมเสียงมันเด็ก มันไม่ค่อยออก แล้วใช้แรงดีดพอสมควรเลยนะครับใช้แรงดีดพอสมควรคือผ่อนคลายแทบไม่ทันอะถ้าเล่นเร็วเกินไป ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ว่าลองฝึกดูก็สนุกดี รู้สึกว่าการที่เรา control ให้นิ้วมันแบบ smooth เบาด้วยการแตะ harmonic เนี่ย ผมว่าน่าจะช่วยแก้ไขในเรื่องของการปรับสภาพน้ำหนักนิ้วสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองแบบ เคยชินกับการเล่นแรงๆกดแรงๆหรือเปล่านะครับลองดูที่ว่านั่งเล่นลูกนี้นะครับแล้วลองกลับไปเล่นปกติดูแล้วลองเช็คดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ น้ำหนักกดบ้างหรือเปล่านะครับก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับ